เราไปดูกันในประชาชนในจังหวัดต่างๆนะครับที่เริ่มจะทยอยกลับเข้าสู่กรุงเทพหลังจากเทศกาลหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะครับทำให้สถานีขนส่งหลายๆสถานีในต่างๆในพื้นที่ต่างจังหวัดหลายๆพื้นที่นั้นแน่นขนาดนะครับขณะที่ร้านขายของฝากและบริการล้างรถนั้นทำรายได้เป็นกอบเป็นกำในระยะนี้ครับ เทศกาลสงกรานต์วันสุดท้ายที่จังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้ประชาชนต่างทยอยเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้บริเวณสะพานเดชาติวงศ์สี่แยกหน้าค่ายจิรประวัติและสี่แยกเดชาติวงศ์มีปริมาณรถหนาแน่น โดยในปีนี้ทางตำรวจจราจรได้เปิดให้ใช้สะพานเดชาติวงศ์แห่งเก่าเพื่อบรรเทาการจราจร นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ปิดช่องทางการจราจร2ช่องทางการจราจรบริเวณสี่แยกสะพานเดชาติวงศ์ที่เป็นเส้นทางจากตัวเมืองไปยังศูนย์ราชการ โดยให้รถวิ่งไปลอดใต้สะพานเดชาติวงศ์แทนการวิ่งผ่านจุดตัดสี่แยกเดชาติวงศ์ซึ่งจะสามารถลดความแออัดทางการจราจรได้เป็นอย่างดี ในพื้นที่จังหวัดน่านคนส่วนใหญ่ใช้บริการรถโดยสารประจำทางจากกรุงเทพน่านและเชียงใหม่น่านทำให้บรรยากาศที่สถานีขนส่งจังหวัดน่านคึกคักไปด้วยผู้โดยสาร ซึ่งหลายคนที่เป็นลูกจ้างเอกชนในวันนี้ยังมีวันหยุดอีกหนึ่งวันแต่ที่ต้องรีบเดินทางกลับก่อนเนื่องจากกลัวรถติดการจราจรไม่สะดวกจึงต้อง ขออภัยนะครับจึงต้องเดินทางกลับล่วงหน้า ขณะเดียวกันประชาชนที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนมากทำให้มีผู้ต่อคิวซื้อตั๋วยาว ซึ่งทางผู้ให้บริการรถโดยสารยืนยันว่าทุกคนได้เดินทางกลับแน่นอนซึ่งมีการสำรองรถไว้ไม่ต่ำกว่าวันละ50เที่ยว บรรยากาศที่จังหวัดยโสธรก็มีประชาชนทยอยมาซื้อตั๋วรถโดยสารประจำทางที่สถานีขนส่งเขตเทศบาลเมืองยโสธรเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่จะหอบหิ้วสัมภาระข้าวสารอาหารแห้งและผลไม้ไปยังกรุงเทพด้วย ซึ่งผู้ที่เดินทางกลับในวันนี้ส่วนใหญ่ระบุว่าหนีรถติดและต้องการไปพักผ่อนก่อนทำงาน1วัน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดยโสธรยืนยันว่าได้เพิ่มจำนวนรถกว่า100คันเพื่อป้องกันผู้โดยสารตกค้าง พร้อมกันนี้มีการจัดเจ้าหน้าที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์และสารเสพติดโชเฟอร์รถทุกคันเพื่อความปลอดภัยอีกด้วย ด้านจังหวัดสุรินทร์ร้านจำหน่ายของฝากในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เป็นไปด้วยความคึกคักเนื่องจากมีคนจำนวนมากพากันไปซื้อของฝากเพื่อนและญาติๆก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ซึ่งสินค้าที่นิยมกันมากคือหมูหยองกุนเชียงหัวผักกาดกะละแมและผ้าไหมพื้นเมืองซึ่งถือเป็นสินค้าชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์ เช่นเดียวกับที่ตลาดชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงมีประชาชนเข้าไปท่องเที่ยวและซื้อสินค้าเป็นของฝากอย่างคึกคักจนทำให้มีเม็ดเงินสะพัดนับ10ล้านบาท ขณะที่จังหวัดอำนาจเจริญผู้ประกอบการธุรกิจล้างรถยนต์ที่ปั๊มเชลตำบลบุ้งมีประชาชนนำรถยนต์มาล้างมากกว่าปกติ 3-4 เท่าตัว และเพิ่มราคาค่าบริการจากเดิมเนื่องจากรถมีความสกปรกมากจากคราบแป้งและสิ่งสกปรก จึงเป็นช่วงที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี ซึ่งผู้ประกอบการระบุว่าจะมีผู้นำรถมาล้างเป็นจำนวนมากไปจนถึงวันที่ 23 เมษายนนี้